กระบะออโต้ผ่อน แปดพัน ต้นๆ ตลอดอายุสัญญา ต้องเจ้าคันนี้เลย ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า ออโต้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้สวยมากสภาพนางฟ้าสุดๆ ไฟหน้าใสกิ๊ก ได้ล้อแม็กแต่ง และยางโตโยทั้ง สี่ เส้น คันนี้เป็นตัว S แต่ได้เป็นกระจกไฟฟ้า รถร้านเราสวยตรงปกไม่จกตา ท้ายแน่นๆ สวยๆ ไม่มีชนท้าย รถร้านเรารับประกันไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมไม่ไฟไหม้มาแน่นอน ไลเนอร์อย่างใหม่แทบไม่ได้ใช้งานเลย คันนี้ภายในใหม่และสวยมาก ได้หน้าจอทัชสกรีนแล้วก็แถมกล้องหลังให้ด้วย ได้เป็นเกียร์ออโต้วิ่งได้น้อย สองหมื่น กว่าโลเอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องเดิมๆ ไม่รั่วไม่ซึม รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล พิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาลดทันที สามหมื่น บาท จากราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำกันอีกทีว่าผ่อนเพียงงวดละ แปดพัน ต้นๆ ตลอดอายุสัญญา และออกรถภายในเดือนนี้ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ รถร้านเรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่ปิดเต็นท์หนีแน่นอน สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่เสน่ห์รถบ้านสองเส้นซ่อมสร้างปทุมธานี หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด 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 ออโต้มามีไม่เยอะ รีบมานะ